ว้าว ดูห้องของเล่นที่น่าทึ่งนี่สิ ดูกล่องของเล่นอันนี้ โอ้ฉันชอบกด bubble wrap จัง เอ้ย ห้องของเล่นนี้มันน่าเบื่อจังมีอะไรในกล่องนะ Pop It เหรอ น่าเบื่อ เอ้ย ฉันว่าคงไม่มีอะไรน่าสนุกอีกแล้ว อยากเล่น bubble wrap ของฉันไหม ไม่อะมันต้องมีอะไรในนี้บ้างสิ รถของเล่นพวกนี้เจ๋งไปเลยบรุน ล้อเล่นหรือไง ดูงี่เง่าจะตาย นี่ต่างหากรถของเล่นเจ๋งๆ เย่ มันกลายเป็นยูนิคอร์น ว้าว น่าทึ่งมากเลย ของฉันก็น่าจะแปลงร่างได้บ้างนะ เอาแล้วนะ โอ้ไม่ มันไม่ได้ผล ฉันจะทำไงดีอะ โอ้ย รู้สึกแย่ซะแล้วสิ เฮ้ย ดูนี่ เธอเอาส่วนที่เป็นรถยูนิคอร์นไปได้นะ ให้ฉัน จริงเหรอ ขอบใจมากเลยนะ ฉันจะเปลี่ยนกลับให้เป็นรถ ว้าว มาเป็นรถที่ดูเจ๋งมากด้วย เฮ้ย เอามาชนกันไหม เย่ เป็นของเล่นที่เจ๋งจริงๆ บอลนี่อะไรน่ะโอ้สนุกจัง ดูนี่สิ มันนุ่มดีจัง ว้าว เยี่ยมไปเลย เธอมีของเจ๋งๆนี่ ใช่ไหมล่ะ ฉันชอบบีบมันมากๆ อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันดึง bubble ออกมาสักอันอู้มันยืดได้ไกลมากเลย โอ้ไม่ มันขาด แย่จัง พังหมดแล้วอะ ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอลนิ่มของฉัน โอ้ไม่ แย่จังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันมีวิธี ฉันจะเอาลูกโป่งมาแล้วตัดตรงปลาย แล้วก็ตัดข้างๆด้วย โอเค ฉันต้องใช้ลูกโป่งอีกลูก คนละสีกันด้วย ฉันจะเติมน้ำในลูกโป่งลูกใหม่ ฉันจะใส่กากเพชรวิบวับลงไปด้วย ผสมมันให้เข้ากันดีแล้วมัดให้แน่น ต้องให้แน่ใจว่าไม่รั่ว yes ได้ผลล่ะ มันน่ารักมากด้วย เฮ้ย เอานี่ ฉันทำมาให้เธอล่ะ จริงเหรอ อันนี้เจ๋งพอๆกับอันของฉันเลย อันนี้มีประกายวิบวับด้วย ขอบใจมากนะ ฉันชอบมากเลยล่ะ ในนี้มีอะไรอีกนะหูมันดูน่าสนใจดีนะ ว้าว มันเหมือน light show เลย ดูสิ ดูสิ มันเริ่มบินแล้ว อย่างกับเวทมนต์เลยอะน่าทึ่งมาก ฉันจะโยนมัน yes มันบินอยู่ในอากาศล่ะ เฮ้ย อย่ามาจับ นี่ spinner บินของฉัน โอเค ก็ได้ ฮะ ฉันมีกระดาษทำงานประดิษฐ์อยู่ ใช่ ฉันว่ามันเอามาทำอะไรสักอย่างได้นะ ได้เวลาพับกระดาษแล้ว ตอนนี้ฉันจะพับตรงมุมเข้ามาที่ตรงกลาง และอีกมุมด้วย เยี่ยม การพับคราวนี้ค่อนข้างยาก ต้องให้แน่ใจว่าทำถูกนะ เยี่ยม ตอนนี้ฉันก็จะเปิดมันอีกครั้ง แล้วพับด้านบนขึ้น ตอนนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้ว ทีนี้พับตามยาว เริ่มดูดีแล้วล่ะ yes เรียบร้อย ฉันทำเครื่องบินกระดาษเท่ๆล่ะ ลองเอามันไปบินดีกว่า ว้าว จริงดิ มันบินได้ดีมากเลย ดูสิ ดูนั่น มันมาแล้ว หลบ มันบินแบบจริงจังเลยนะว่าไหม เฮ้ย spinner อยู่นิ่งๆ ใครจะอยากได้ spinner ในเมื่อคุณมีเครื่องบินกระดาษสุดเจ๋ง ฮะ นุ่มจังเลย หิวน้ำแล้วล่ะสดชื่นจัง แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว ไม่ต้องการขวดนี้อีกต่อไป ว้าว ขวดบูบี้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่ทำให้ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆล่ะ ฉันจะเอาฝาออกก่อน แล้วจะเติมสบู่เหลวลงไปผสมกับน้ำข้างใน น่าจะพอแล้ว แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร เทลงไปในขวดสักหน่อย ว้าว พอผสมกับน้ำแล้วดูสวยมากเลย พอละ ได้เวลาเขย่ามันจะได้ผสมเข้ากัน โอเค ตอนนี้ฉันต้องเอาโฟมออก แค่บีบออกก็ได้แล้ว ปิดฝาและได้เวลาบีบขวด yes แผนของฉันได้ผล เฮ้ย ดูสิว่าฉันมีอะไรตรงนี้ ฮะ เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันทำขวดนุ่มๆสีสดใสล่ะ โอเค งั้นขอแลกกับแตงโมนี่ได้ไหม ก็ได้แหละ ยังไงฉันก็มี2 อัน yes นุ่มนิ่มกรอบแกรบดีจัง ตอนนี้ฉันก็มีขวดและแตงโมนุ่มๆแล้ว เกือบเสร็จแล้ว เรียบร้อย ฉันพับกระดาษเป็นหมาจิ้งจอก ฉันชอบจิ้งจอก แล้วก็ชอบพับกระดาษด้วย โอ้ย ฉันทำไม่ได้เลย หงุดหงิดแล้วนะ มันยากเกินไปอ่ะ จริงดิ ดูที่เธอทำพวกนั้นสิ น่ารักจัง ของฉันดูเป็นขยะไปเลย ฉันไม่อยากมองอันที่ตัวเองทำแล้ว พอกันทีกับการพับกระดาษ เอา Pop It มาวางซ้อนกันดีกว่า และนี่ก็อันสุดท้าย yes ทำได้แล้ว ว้าว เธอมี Pop It เยอะแยะเลยอะ หูย กด Pop It ดูน่าสนุกจัง ฉันจะใช้กระดาษทำอะไรได้อีกไหมนะ ฉันมีกรรไกรอยู่ น่าจะลองดูหน่อยนะ ตัดกระดาษให้เป็น4แผ่นแบบนี้ ได้เวลาเริ่มพับแล้ว เริ่มด้วยอันนี้จากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง และตอนนี้ก็ทำเหมือนกันที่อีกฝั่ง อยากให้แน่ใจว่าพับตรง โอเค แล้วก็คลี่ออกมาอีกครั้ง การพับครั้งต่อไปจะค่อนข้างยาก แต่น่าจะพับได้ง่ายๆ เพราะมีรอยพับอยู่ แล้วก็พับจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งอีก พับได้ไม่ยากเลย ดีแล้วล่ะ ต้องพับส่วนปลายไปตรงกลาง ทั้งสองฝั่งและด้านข้างด้วย แล้วก็ต้องเปิดและปิดอีกด้านหนึ่ง พับส่วนปลายไปตรงกลางอีกครั้ง ตอนนี้ฉันจะใช้ไม้เล็กๆดันตรงมุมให้เปิดออก เสร็จอันแรกแล้วก็ทำอันที่สองต่อ เยี่ยม ทำได้ดี ตอนนี้ก็พับด้านนี้เข้าไป แล้วพับเหมือนกันอีกรอบ เยี่ยม และฉันจะพับส่วนปลายตรงนี้ด้วย เกือบจะเสร็จแล้ว ได้เวลาเปิดออกมา มาดูเหมือนกล่องเล็กๆ แล้วก็ทำอีกเยอะเลย ชาดา ดูเหมือนสีใสรุ้งเลยล่ะ ดูสิว่าฉันใช้กระดาษทำอะไร เห็นไหม มันเหมือนกล่องนิ่มๆกล่องเล็ก Pop It กระดาษ ล้อกันเล่นเหรอเนี่ย ฉันเกลียดการพับกระดาษ อุ้ย มันยืดออกแล้วก็ขดไปขดมาได้ ฉันจะวาดลายที่หางแมว นั่นทำให้ฉันได้ไอเดียล่ะ ระวัง หนอนตัวเล็กมาแล้ว หยุดนะ ฉันกำลังพยายามระบายสีอยู่ มันต้องเป็นการแกล้งที่สนุกมากแน่ โอ๊ย อะไรอะ <laughs> ดูนี่สิ เสียงแปลกดีเนอะ มันเหมือนกล้องโทรทัศน์ด้วย ช่างเหอะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันขอกลับไปทำงานศิลปะต่อนะ นี่เธอคิดว่าไงบ้าง ไม่เห็นจะน่าประทับใจเลย ฉันก็ทำได้นะ ดูนี่ ฉันจะงอมันให้เป็นรูปร่าง แล้วก็เอามาต่อกัน นี่ไง อู้สามเหลี่ยมนี่ออกมาดูดีนะชะดา โอเค งั้นมาลองทำอะไรแบบนี้กันบ้าง เครื่องหมาย infinity perfect นี่แล้วอันนี้ล่ะ ล้อกันเล่นเหรอ นี่มันง่ายกว่าเดิมอีก ฉันแค่ต้องต่อมันแล้วก็ดึงขยาย แล้วก็แค่บิด อู้มันหงิกงอ แต่เห็นไหมฉันทำได้ ก็โอเคนะ เก่งมาก ได้เวลาทำอันยากๆแล้ว เป็นเกลียว โอเค ฉันว่าอันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน ฉันจะเริ่มด้วยการดึงพวกนี้ให้ยาวขึ้น เรียบร้อย โอเค ได้เวลาทำให้ได้แล้ว ฉันก็แค่บิดมันพร้อมกันเหมือนในภาพ อู้ฉันขอดูหน่อยนะ โอ้โอเค ได้สิ เอานี้ yes ทีนี้ก็ปิดตา ปิดตาเหรอ ก็ได้แหละ เฮ้ยมันต้องสนุกแน่ๆ เฮ้ย ฉันจะได้วาดรูปสงบสงบสักที คุณพับกระดาษเก่งหรือเปล่า บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย